สวัสดีค่ะ OkPk ซี เอ็ม ที Channel ค่ะ
มาดูวิธีการส่งไฟล์vdoขายที่เว็บ Adobe Stock กันค่ะ หลังจากที่ล็อกอินและเลือกแถบเมนูไฟล์ที่อัปโหลดแล้ว และคลิกที่อัปโหลดนะคะ จะมีวงกลมสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นพื้นที่ให้ลากไฟล์เข้าไปเพื่ออัปโหลดค่ะ แต่ว่าไฟล์vdoนะคะจะไม่อัปโหลดที่ตรงนี้ค่ะ ก็ให้อ่านทางด้านขวามือก่อนนะคะ เขาจะบอกว่าอันนี้นะคะต้องอัปโหลดผ่าน เอฟ ที พี เท่านั้นค่ะและก็จะมีรายละเอียดของไฟล์ที่รับนะคะ เมื่ออ่านแล้วเราก็เตรียมไฟล์ให้พร้อมค่ะ และใครที่ยังไม่มี เอฟ ที พี นะคะ ก็ต้องไปดาวน์โหลดติดตั้งไว้ค่ะ ส่วนอันนี้ของเรานะคะต้องขออัพเวอร์ชันก่อนนะคะ ก็ปล่อยให้เขาวิ่งไปก่อนนะสำหรับคนที่มี เอฟ ที พี แล้วนะคะ หรือว่ายังไม่มีนะ ก็ให้เข้ามาที่ด้านล่างวงกลมน้ำเงินนะคะ แล้วก็คลิกอ่านต่อจะคลิกนะคะ ติดตั้ง เอฟ ที พี จากลิงก์ข้อหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ว่าใครมีแล้วนะคะ ก็ให้ข้ามไปข้อสองเลย เตรียมคัดลอก host รหัสนะ รหัสก็จะประมาณว่าเป็น ไอ ดี ของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องคลิกสร้างรหัสผ่านก่อน เราก็คลิกปุ่มสีน้ำเงินนี้ได้เลยค่ะ แล้วรหัสผ่านก็จะปรากฏขึ้น เราก็กลับไปที่หน้า เอฟ ที พี ค่ะ คลิกไฟล์เลือก Site Manager นะคะ คลิก New Site แล้วก็จะเป็นการ rename ชื่อนะคะ เพื่อที่จะทำให้ง่ายต่อการใช้งานค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ไปคัดลอก host รหัส ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านนะคะ มาใส่ตามช่อง สาม สี่ ห้า นี้นะคะ แล้วจากนั้นก็กด Connect เพื่อเชื่อมต่อค่ะ รอให้ระบบเชื่อมต่อกันก็จะขึ้น Successful เมื่อการเชื่อมต่อสำเร็จนะคะ เราก็ลากไฟล์vdoที่จะส่งเข้าไปในพื้นที่ว่างของช่อง file name ที่อยู่ทางขวาค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็รอให้ไฟล์อัปโหลด ซึ่งดูได้จากช่องล่างสุดนะคะ จะบอกสถานะการอัปโหลดค่ะ ถ้าส่งสำเร็จนะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ในแถบ Successful แต่ถ้าการส่งล้มเหลวนะคะ จะไปอยู่ที่ตัวกลางหรือว่า Fail นั่นเองค่ะ เมื่อไฟล์ successful แล้วนะคะ เราก็กลับไปยังหน้าเว็บ Adobe Stock ค่ะ ก็จะเห็นว่าvdoที่ส่งไปเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าส่งภาพไปหลายๆภาพแล้วหาไม่เจอนะ ก็สามารถเลือกประเภทไฟล์ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จัดการใส่ชื่อ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ ในภาพหรือไฟล์มีคนไหม ถ้าไม่มีก็ติ๊กไม่มีค่ะ ติ๊กคำว่าไม่นะคะ แต่ถ้ามีนะก็ต้องแนบใบอนุญาตไปด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะเราไม่เคยได้ถ่ายภาพคนเลยนะคะ ก็ติ๊กคำว่าไม่ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ keyword นะคะ อย่างน้อยห้าคำค่ะ ซึ่งระบบนะคะก็จะขึ้น keyword มาให้ค่ะ บางครั้งนะคะก็ไม่มีคำที่ตรงเลยนะ เราก็หาคำมาใส่เองค่ะ โดยการใส่นะคะจะสามารถใส่คำได้เป็นคำๆหรือว่าจะใส่รวดเดียวเลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าจะใส่รวดเดียวนะ ก็ต้องคลิกที่ปุ่มวางสำคัญค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ใส่คอมมาหรือว่าจุลภาคขึ้นคั่นคำไว้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะบอกนะคะว่าเราสามารถใส่ได้อีกกี่คำด้วยล่ะค่ะ แล้วถ้าเมื่อพอใจแล้วนะก็กดปุ่มปิดค่ะ หน้าตาของ keyword ก็จะกลับมาเป็นช่องช่องนะคะ สามารถเลื่อนคำได้ลบคำได้โดยใช้ไอคอนด้านข้างค่ะ แต่ถ้ายังไม่ส่งงานนะก็จะบันทึกไว้ก่อนก็ได้ โดยใช้ปุ่มด้านล่างซ้ายค่ะ แต่ถ้าจะส่งชิ้นงานนะคะ ก็ให้สังเกตนะคะ จะมีคำว่ารวมอยู่ในการส่งนะคะ ในช่วงบนๆนะคะ ถ้าจะส่งไฟล์นี้ไปไฟล์เดียวแต่ก็อาจจะมีเลขสองหรือเลขสามหรือเลขอื่นๆขึ้นมานะคะ ก็ให้ไปไล่ดูนะคะว่ามีไฟล์ตัวไหนบ้างนะคะ ที่มีจุดสีเขียวทางด้านล่างขวาของภาพนะคะ ก็ให้ไปติ๊กที่ช่องคำว่ารวมอยู่ในการส่งให้ติ๊กออกค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะเราจะส่งไฟล์เดียวนะคะ แล้วก็กดส่งค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็จะขึ้นกรอบมาให้ยืนยันการส่งอีกทีนึงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็รอผลตรวจค่ะ โอเคก็เป็นการส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ